สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับกลับสู่ห้องเรียนออนไลน์นะคะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 2 หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 เรื่อง นี่แหละตัวฉัน หน่วย นี่แหละตัวฉัน จะสอนเกี่ยวกับเรื่องอวัยวะต่างๆของร่างกาย หน้าที่ของอวัยวะต่างๆของร่างกาย วิธีการดูแลและรักษาความสะอาดของอวัยวะของร่างกาย และการเจริญเติบโตของเราค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกัน คุณครูก็มีเพลงสนุกๆมาให้เด็กๆได้ฟังและทำท่าทางตามค่ะ เราไปดูกันเลยนะคะ
ตาสองตาไว้ดู หูเรามีไว้ฟัง จมูกอยู่กลางเอาไว้สำหรับหายใจ มือเรามีสองมือเอาไว้จับถือทำงานทั่วไป ส่วนขาของเราเดินได้ เราไปไหนด้วยขาของเรา เราไปไหนด้วยขาของเรา ตาสองตาไว้ดู หูเรามีไว้ฟัง จมูกอยู่กลางเอาไว้สำหรับหายใจ มือเรามีสองมือเอาไว้จับถือทำงานทั่วไป ส่วนขาของเราเดินได้ เราไปไหนด้วยขาของเรา เราไปไหนด้วยขาของเรา
เด็กๆรู้ไหมคะว่า ร่างกายของเราประกอบด้วยส่วนต่างๆ เรียกว่าอวัยวะค่ะ และอวัยวะภายนอกที่เรามองเห็นได้แก่อะไรบ้าง เด็กๆพอจะรู้ไหมคะ ถ้าเด็กๆยังไม่รู้ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ผมช่วยป้องกันหนังศีรษะ และทำให้ใบหน้าของเราสวยงามค่ะ ตาช่วยในการมองเห็นนะคะ จมูกช่วยในการหายใจและการดมกลิ่นนะคะ หูช่วยในการได้ยินเสียงต่างๆค่ะ ปากใช้รับประทานอาหารและใช้พูดออกเสียงให้ถูกต้องนะคะ มือทำหน้าที่หยิบจับสิ่งของต่างๆนะคะ เท้าช่วยในการทรงตัว รับน้ำหนักร่างกาย ใช้ในการยืนและเดินค่ะ การดูแลรักษาส่วนต่างๆของร่างกายนะคะทำได้ง่ายมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าทำยังไงบ้าง เริ่มจากการแปรงฟันนะคะ เวลาแปรงฟัน ฟันบนให้แปรงลงล่าง ฟันล่างให้แปรงขึ้นบนค่ะ เพื่อความสะอาดของร่องฟันด้วยนะคะ ต่อมาคือวิธีการดูแลรักษาเส้นผมนะคะทำได้โดยนำแชมพูสระผมสำหรับเด็กมาสระผมนะคะ เด็กๆอาจจะให้คุณพ่อคุณแม่สระให้ หรือถ้าสามารถทำเองได้แล้ว ก็นำแชมพูมาสระผมได้เองเลยค่ะ ต่อมาเป็นวิธีการดูแลรักษาความสะอาดร่างกายนะคะทำได้โดยการอาบน้ำถูสบู่ค่ะ ถ้าเด็กๆทำเองได้แล้ว ก็ไม่ต้องให้คุณพ่อคุณแม่อาบน้ำให้นะคะ เด็กๆสามารถอาบน้ำได้เองเลยค่ะ แต่ถ้ายังทำไม่ได้ ก็ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยถูสบู่แล้วก็อาบน้ำให้นะคะ ต่อไปจะเป็นการทำความสะอาดเล็บมือและเล็บเท้านะคะทำได้โดยการนำกรรไกรตัดเล็บมาตัดนะคะ ตอนนี้เด็กๆยังเป็นเด็กอยู่ ต้องให้คุณพ่อและคุณแม่ช่วยทำนะคะ วิธีการทำความสะอาดมือ ก็คือการล้างมือกับสบู่ หรือเจลแอลกอฮอล์นะคะ โดยเด็กๆจะล้างมือทุกครั้งหลังจากเข้าห้องน้ำและก่อนรับประทานอาหารค่ะ วันที่ 3 การเจริญเติบโต การเจริญเติบโตหมายถึงการที่ร่างกายของเราโตขึ้นนะคะ เด็กๆสามารถสังเกตได้จากส่วนสูงและน้ำหนักของเด็กๆเองค่ะ ต่อไปคุณครูจะพูดถึงการเจริญเติบโตที่เกี่ยวข้องกับเด็กๆนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ เริ่มจากเด็กๆเป็นน้องในท้องคุณแม่นะคะ เมื่อเด็กๆออกมาจากท้องคุณแม่นะคะ เด็กๆก็จะเป็นวัยทารกค่ะ พอผ่านวัยทารกไปนะคะ เด็กๆก็จะกลายเป็นเด็กก่อนวัยเรียนค่ะ ซึ่งเด็กๆวัยก่อนวัยเรียนเนี่ยจะมีหัวหรือศีรษะที่เล็กลงนะคะ แต่จะมีแขนหรือขาที่ยาวขึ้นและใหญ่ขึ้นค่ะ เนื่องจากเด็กๆได้รับทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ และอาหารที่จะช่วยให้เด็กๆมีการเจริญเติบโตที่ดีขึ้นก็คือน้ำนมค่ะ เด็กๆสามารถดื่มได้ทุกวันเลยนะคะ ในส่วนรูปร่างของเด็กๆนะคะ ก็จะแตกต่างกันไปค่ะ บางคนผมสั้น ผมยาว ผมหยิก ผมตรง ตัวผอม ตัวอ้วน ตัวสูง ตัวสูงน้อยค่ะ หากเด็กๆอยากรู้ว่าเด็กๆมีรูปร่างอย่างไร ให้เด็กๆไปยืนที่กระจกนะคะ แล้วก็จะเห็นค่ะ สำหรับหน่วยนี่แหละตัวฉัน เราก็เรียนจบแล้วนะคะ ไว้เจอกันคลิปใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
ตัวฉันคนนี้ทั้งดีทั้งเก่ง เพราะตัวฉันเอง ทำทุกอย่างได้ ใส่เสื้อใส่ผ้า กินข้าวสบาย แปรงฟันก็ได้ อาบน้ำสระผม ทุกเช้าตื่นนอน เก็บหมอนผ้าห่ม ใครเห็นก็ชม ว่าเป็นเด็กดี ตัวฉันคนนี้ทั้งดีทั้งเก่ง เพราะตัวฉันเอง ทำทุกอย่างได้ ใส่เสื้อใส่ผ้า กินข้าวสบาย แปรงฟันก็ได้ อาบน้ำสระผม ทุกเช้าตื่นนอน เก็บหมอนผ้าห่ม ใครเห็นก็ชม ว่าเป็นเด็กดี